โอ้เจอคนดังตัวนี้ไหม โอ้ เอาเลยครับ ผมกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ โอ้มาเจอเสี่ยมิ้มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 ไปไหน เราสั่งก๋วยเตี๋ยวกันครับ
มาทำอะไร นั่นนะ
เอา มาม่าพิเศษ2ห่อ
สองห่อ
ครับ
มาม่าอะไรคะ
ต้มยำครับ โอ้มาเจอเสี่ยมิ้มโดยบังเอิญครับ
มันทำไอ้ที่ใส่น้ำมาไปบอก
อ๋อทำอูดช่างเตี้ย คุณอยู่ไหนครับ
กินลาบ
บ่อไหน บ่อเดิมเหรอ
บอกใกล้ๆกันนั่นแหละ ใกล้วิ่งงานทอย
ที่เราไปขุดที่ก่อนเนี่ยนะอู้ ไปไกลแล้วครับเสี่ยมิ้มอู้ได้งานอยู่หินลาดเลย
ฮะ
ได้งานอยู่หินลาดเลย
อันนี้เรา ล่องนะครับ
สายร่องไงฮะ
ไป
เราจะไปเข้าไปหาหัวหน้าช่วย
อยู่ไหน
บ่อนั่นแหละ
พูดตรงไหน
ข้างบ่อขยะ
อ๋อตรงนี้นะ
อืม
บอกพี่นายนะ
ใช่ ข้างข้างข้างๆกันนั่นแหละที่ ไปขุดคูสระออกนะ
อืม
แต่ขุดอยู่ข้างนอก
บอกพี่นาย วิ่งไปตรงไหน
ไม่รู้ผมเพิ่งมาเห็นวิ่งไปนู่น
ไปนู่น นางเหงาหรือเปล่า
น่าจะปะ ไม่รู้ใส่เต็มลำเลย
อืม ใส่เยอะเลย
ใส่เยอะ ผมเพิ่งออกมาเพิ่งพาเมียไปโรงพยาบาล ถอนฟัน
อ๋อ
โอ้มาเจอคนดังครับ โดย ไม่ได้นัดหมายครับ
คนดัง
<laughs> ไม่ได้เจอเสี่ยมิ้มนี่นานนะครับ หลบตัวครับ
เจอกันทุกวัน
<laughs> อีเจอกันด้วยกัน
อย่าพูด
อ๋อมาทำถังเอาไว้ใส่น้ำอาบ
ใช่ครับ
ย้ายไปแล้ว
ได้ไปเมื่อวาน
ย้ายไปเมื่อวาน ป๋าตอนนี้ ไปหากินไกลแล้วครับหากินแถวนี้ไม่ได้แล้วครับเสี่ยมิ้มครับ
ครับ ไม่มีงานแล้วครับ
ไม่มีงานแล้วครับ <laughs> งานหายากเนาะช่วงนี้
อืม
จริงเลย
รถเยอะรถเยอะ
เยอะ แม้ผมไม่รู้ว่าสายสองเขาทำถนนเนาะ แม้พามาเลยไหม
เลย
ยางมาต่อยกุหลาบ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 มาเลยไหมมู
อืม เขาทำแต่เมื่อวานแล้ว
บ่ สายอินเทอร์เน็ตขาด
ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ ตรงไอ้ เรื่องลงนนลงนนน้ำแข็งมาจะมีร้านค้าอยู่ซ้ายมือไหม ก่อนถึงบ้านตะเขียว
อืม
ตรงนั้นเลยสายอินเทอร์เน็ต
ลำมันสูงไง
ดันมันสูง นี่ก็มากินก๋วยเตี๋ยวครับเข้าไปหาหัวหน้าจุโรยแล้วไม่เห็นครับต้องออกมา
อืม
หิวข้าวไปหาเข้าไปหาหัวหน้าจุโรยแล้วรอบนี้
ครับเที่ยงแก้วดีครับ
พักเที่ยง
ลูกหินลาดอะ หินลาด
เสี่ยมิ้มได้งานไกลครับหากินแถวนี้ไม่ได้แล้ว งานไม่มีครับ <laughs> แล้วรถตะตุงเป็นไร
ไฟมันช็อต
ไฟตันน้ำมันช็อต
อ๋อเสื้อขยะแบบ
ไฟตันน้ำมันช็อต อยู่ดีๆก็ไม่ติดเลยเหรอ
อยู่ดีๆก็มันในสายมันช็อต ฟิวมันขาด
เอ๊ะเดี๋ยวเสี่ยติงกำลังเอารถใหม่มาดูไลฟ์สดอยู่
มายัง
กำลังมา
เดี๋ยวไม่ก็ดีเลย ไปรอเลย
น่าจะมาถึงคืนนี้มั้ง
ถ่ายตัวหนึ่งคนดูเยอะนะมันจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ผม เฮ้ยมีเด็กมาด้วยเอ้าเจ็บเลย มาแบบไม่ได้นัดหมายครับผมไม่รู้ว่ามันจะมาเจอเสี่ยมิ้มไหมเนี่ย ผมเพิ่งมาเจอนะ หัวหน้ากรุย
ว่ามีคนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพอดีเลย
เอ้า ผมเข้าไปหาบ่อเลยนะ
มีคนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพอดีเลย
ไม่ต้องออกมา โอ้มา
มีคนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปเตี้ยเลย
ไปวิ่งงานไกลนะ
เอ๊ะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวผมเลี้ยงอยู่แต่อันนี้กินมาม่าผมเลยไม่เลี้ยง
พลาดแล้ว
สั่งไหม
สั่งใหม่สั่งใหม่ หมดพอดีหมดพอดี
ถ้าก๋วยเตี๋ยวอ่ะผมเลี้ยงอยู่ แต่อันนี้ประเด็นกินมาม่า
หมดพอดีอ่ะ
กินมาม่า
ฮะ สั่งแล้ว ดูคลิปนี้ก็ดูเสี่ยมิ้มกินมาม่าเนี่ย
ข้าวเช้าด้วยนี่
เงี้ย
ออกมาไม่ได้กินข้าว
เหมือนกันเลยผมไปโรงพยาบาลตั้งแต่6 โมงอะ ไม่ได้กินเลย กินแต่ไส้กรอก2 ไม้ <laughs> ดีอยู่ทองเลย ไปอยู่นู้นนานไหม
น่าจะ3 วันนะ2 วันไม่ได้2 วัน
ปากบ่อล่ะ โอ้เจอแต่งานปากบ่อนะช่วงนี้นะ ป้าเสี่ยมิ้มไหม
ช่วงนี้งานปากบ่อ
งานเที่ยวไม่ค่อยมีเลย ดีนะเรามาคนยังไม่เยอะเราสั่งก่อน
ใช่ไหม
โอ้ นี่ครับทีมงานไร้สังกัดมาแล้ว น่าจะไปเทไก่นะเนี่ย ดูทรง ไปเทโคกระเหยเปล่า
เกือบได้ น่าจะเกือบเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับแต่พลาดวันนี้
พลาด
กินมาม่า
แล้ว <laughs> สั่งไหม
นี่ ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนี่ได้มาม่าช่วยเลี้ยง
<laughs> สั่งไหมเหรอ
พลาดเลยวันนี้
พลาดอย่างแรงครับเสี่ยมิ้ม
กินแบบกินจาก กินทางปากเลยนะ
ว่า
น้ำเขียวด้วยทางนี้
โอ้น้ำเขียวหัวหน้าจะโรยมาแล้ว ว่า
กินน้ำแดง
ฮะ
ดี ถ้ากินน้ำแดงอ่ะ
ต้องเสี่ยมิ้มไป เส้นเจ้าที่นู้น พุ่งขึ้นปวดเลย โอ้หมาเส้นเมื่อกี้กุหลาลุลาลุลาลุลาเลยไหมไม่รู้เนาะ
ต้องไปล้างเลย
ผมขานเกียร์หนึ่งมาตั้งแต่ยันนู่นอ่ะ
นี่
พ้นแต่นู่นเสร็จถ้าลงยางเอาต่อยปุ๊บผมขานเกียร์หนึ่งมาตลอดทาง <laughs> มันไม่ค่อยดีเลย ใส่อินเทอร์เน็ตขาดจั่วเลย
เห็นพอดีเลย
มันยกดั้มลูกมาใช่ไหมปืดมาจ้วกขาดเลย
ขี่รถแรงกันเหรอวะ
<laughs> ลูกน้องช่างเอียว
นึก ว่าจะอีกคนละเที่ยวจะได้อีกคลิปเนาะ
อีกคนละเที่ยวเลยโซเฟอร์อยู่เรื่องรถสิ
ลูกน้องช่างเอียวลูกน้องช่างเอียว
ตักใส่เลยเลย
นึกว่าเอ้าน่าอีกคนละเที่ยวน่าจะพักกินข้าวเนาะได้อีกคลิปหนึ่งทีแรกนึกว่ารถยังออกไม่หมด
เอามันจีด้าแหละ
สามห่อ
ไปครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ